สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพื่อคุ้มครองความปลอดภัย การป้องกัน ดูแลช่วยเหลือหรือเยียวยา และแก้ไขปัญหา แก่นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถแก้ไขปัญหาและบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างยั่งยืนด้วยการบริหารจัดการ ตามมาตรการ สาม ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุด และไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำ การดำเนินการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ แต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัยและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบความปลอดภัยอย่างเป็นปัจจุบัน จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ดูแลระบบความปลอดภัย จัดทำคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษาแผนเผชิญเหตุและมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษา และบทบาทหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ภัยทุกรูปแบบตามบริบทสถานการณ์ปัจจุบัน และการเข้าใช้งานระบบความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ให้เป็นปัจจุบัน ผ่านแอปพลิเคชันไลน์กลุ่ม เค เค เอ็น Safety โฟร์ มีการพัฒนาภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วมและการเฝ้าระวังกำกับติดตามการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สถานศึกษามีแผนเผชิญเหตุและมาตรการความปลอดภัย ดำเนินการประเมินปัจจัยเสี่ยงภัยทุกรูปแบบจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีกิจกรรมในการสร้างภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคาม เก้า ประเภท หนึ่ง ภัยยาเสพติด ดำเนินการสำรวจข้อมูลนักเรียนกลุ่มเสี่ยงสร้างความรู้ความเข้าใจถึงโทษภัยและผลกระทบของการติดสารเสพติด รณรงค์ร่วมกันปลอดบุหรี่ในสถานศึกษา สอง ภัยความรุนแรง ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตอย่างรอบด้านฝึกทักษะการปฏิเสธการเอาตัวรอดและการขอความช่วยเหลือจัดระบบการสื่อสารเพื่อติดตามพฤติกรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สาม ภัยพิบัติต่างๆ ดำเนินการสำรวจข้อมูลความเสี่ยงที่เกิดจากภัยธรรมชาติจัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฝึกทักษะการสังเกตและหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง สี่ อุบัติเหตุ ดำเนินการจัดกิจกรรมฝึกทักษะการให้ความช่วยเหลือเมื่อประสบภัยสำรวจข้อมูลยานพาหนะในสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนการทำประกันภัยประกันอุบัติเหตุจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการใช้รถใช้ถนนและเครื่องหมายจราจร ห้า โรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำ ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านสุขภาพนักเรียนรายบุคคลหาแนวทางป้องกันในสถานศึกษาและชุมชน หก ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงสาเหตุและผลกระทบที่เกิดจากมลภาวะเป็นพิษ เจ็ด การค้ามนุษย์ ดำเนินการจัดระบบการสื่อสารเพื่อรับส่งข้อมูลพฤติกรรมนักเรียนผู้ใกล้ชิดและบุคคลภายนอกจัดทำข้อมูลช่องทางขอความช่วยเหลือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในสถานศึกษาและชุมชน แปด การคุกคามในชีวิตและทรัพย์สิน ดำเนินการเฝ้าระวังสังเกตพฤติกรรมนักเรียนพัฒนาพื้นที่เสี่ยงให้ปลอดภัยฝึกทักษะปฏิเสธการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ เก้า อาชญากรรมไซเบอร์เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดจากระบบไซเบอร์โดยขาดวิจารณญาณและผลกระทบของการพนัน